อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรในบรรยากาศไลฟ์สดพี่น้องเนาะไลฟ์สดให้พี่น้องรับชมกันมืดๆแต่พี่น้องเนาะผมผึ่งมาค่ำๆเนาะพี่น้องเนาะก็ติดภารกิจอยู่ที่จริงก็มาทุกสัปดาห์จะมา หัวค่ำกว่านี้แต่มื้อนี้มาดึกมืดจักหน่อยเลยพี่น้องเนาะก็ขอโทษขออภัยไว้แต่ว่าควายหลายพี่น้องเนาะคือสิบ่เบิดง่ายดอกอ่ะจังได๋ก็สิพาพี่พาน้องออกลุยออกสำรวจราคาให้พี่น้องรับชมกันทุกโตแล้วพี่น้องเนาะเท่าที่จะทำได้เท่าที่แสงสว่างจะมีมื้อนี้ผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมเด้อพี่น้องเนาะคอยติดตามชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่พี่น้องเนาะโดยเฉพาะการแชร์ เป็นกำลังใจบ้านสมหวังว่างาน บ้านสมหวังแชนแนลเฮาควายหลายคือคักพี่น้องเนาะหลายขายกันดีพี่น้องได้ขายกันดีมาผูกอยู่นี่คือก็ได้ขายกันดีพี่น้องเนาะได้ขายกันดีแล้วเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเดี๋ยวสักครู่นะพี่น้องเนาะรอผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมเด้อพี่น้องเนาะ กดแชร์กันให้หลายๆพี่น้องเนาะผมสิได้พาพี่พาน้องออกเปิดราคา ให้พี่น้องรับชมกัน นี่งัวควายงามคู่นี่ของผู้ใดเนาะเพิ่นผูกไว้พี่น้องเนาะเดี๋ยวรอสักครู่นะพี่น้องเนาะรอสักครู่นี่ของหอย ชาติก็อยู่นี่พี่น้องเนาะของหอยชาติก็ห้องแบ่แบ่อยู่นี่ตัวแม่น้อยแม่สาวน้อยงามนี่ของพี่น้อง นี่ คอปเปอร์ครับสวัสดีครับคอปเปอร์มาแล้วบ่
ยังสองตัวนี่นะครับ
งัวบ่เอานี่บ่ของคอปเปอร์บ่นี่โอ้ ควายงามคอปเปอร์นี่ตัวนี้ตันขนาดงามขนาดสองแม่บักใหญ่เลยเนาะคอปเปอร์เนาะเปิดไว้ได้แล้วจังได
รายละ45,000
รายละ 45,000 เป็นงัวเป็นควาย
ประกันท้องครับ
ประกันทองพอปาดสายเลี้ยงพี่น้องเนาะเขาเพิ่นเขาขั้นสอนตัวนี้พี่น้องเนาะ
กล้วยเนื้อเบิดแล้วครับ
อ๋อเหลือแต่ควายเลี้ยง
เหลือแต่กล้วยเลี้ยง
เบิ่งเขาเพิ่นงามเขาเพิ่นงามงามเขาคันซ้อนสูงอยู่ประมาณ135บวกลบโดยประมาณเพิ่นท้องแล้ว ท้องนี่น่าจะ บ่ต่ำกว่า6 เดือนเนาะท้องใหญ่แล้วพี่น้องเนาะท้องใหญ่อ่างลางแล้ว
อันนี้ได้9 เดือน
ตัวนี้ 9 เดือนแล้วพี่น้องตัวนี้9 เดือนตัวนั้น45ตัวนี้
อันนั้น
เลือทอกัน
ข้อกันครับ
เพิ่นเปิดไว้ทอกันตัวนี้อ่างลางเลยพี่น้องเนาะ
นั่นก็
ใหญ่แล้วพี่น้อง
7 เดือน
7 เดือนแล้วเนาะ7 เดือน9
แต่ว่าผมจำไม่ได้ว่า
เดือน
จักเป็นตัวไหนเก่าเจริญจักเป็นตัวไหนเบิ่มแต่ว่ามันซึ่ง
อ๋อเบิ่มกับเก่า
แม่นครับแต่ว่าจักเป็นตัว้ไหน
โอ สายดังทั้งสองบอตัวใดกับตัวหนึ่งเบิ่มบอตัวใดอีกตัวหนึ่งกับเก่าเจริญพี่น้อง
แนวผม
แต่ว่าแม่นี่อ้างดีเนาะ
บ่จื้ออันนี้นะผมเล่นแตะกล้วยเนื้อ
อ้างดี <laughs> เพราะมาเอาควายเลี้ยงกับจื้ออะไรเนาะสายเลี้ยงโดยตรงพี่น้องเนาะสายเลี้ยงงาม
เวียดนามเขาบอกว่ามันท้องเขาเลยบ่เอา
แมนอยู่เวียดนาม
ท้องชัดเจนโพด
แมนมันชัดเจนอีหลาระวังได้อลูกเด้อระวังระวังระวัง
ไอ้มันสนโลดไอ้สิเอาขึ้นดอก หันล่มลงไอ้สิส้มดอก
<laughs> เพิ่นมาจากใส่แล้วเพิ่นคืออ่ะ
ลูกในห่างมาหาใจเงินกัน้
โอ บอกหาใจเงินเนาะลูกในห่างเพิ่น45 45จากคอปเปอร์เหลือ2ตัวพอเป็นสายเลี้ยงพี่น้องสายเลี้ยง
บ่แม่นว่าสายเลี้ยงนั่นดอกเวียดนามบ่ซื้อเขาว่ามันมันไง
ได้เลยพี่น้องเนาะ สายเลี้ยง <laughs> นั่นล่ะเฮาเอาไปต่อยอดมันท้องแล้วมันใกล้สิออกแล้ว ตัวนี้งามเลยนี่นี่เบิ่งเขาเบิ่งขั้นสอนดีดีนะงามงามอ้าวมาขออนุญาตเบอร์โทรหอยเขาเปิดไว้
เบอร์โทร 084
084
505
505
2069
2069ผู้ใดสนใจเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดเอาไปกินน่อง2ตัวตอบโจทย์ได้เลย45 90,000 2ตัวต่อรองได้เนาะถ้า2ตัวนี่ต่อรองได้หลายเขาเปิดเพิ่นว่าผู้ใดสนใจทักมาเลยเบอร์นี้พี่น้องเนาะ
ก็ต่อรองได้ก็
ต่อรองได้คือเขาของซื้อของขายแต่ว่าอย่าขาดทุน <laughs> โอเคแต่ว่าอย่าขาดทุนมันบ่ได้
ต่อได้ แม่นิด ครับแค่ขาดมันบ่ได้โซหลายดอกพอแค่ได้ตัวละพันก็เอาแต่ว่า
เออบ่ได้โซละ โอ้
10กว่าตัว
เออมันก็ได้หลาย
มื้อนี้ มันก็หลาย
โอเคเนาะหอยเขาเปิดเนาะอ่ะโชคดีเด้อโชคดีมันหมานครับผม
ครับผม เหลือสองตัวนี่แหละ
โอ้ครับผม ก็น้องครับขออนุญาตถ่ายทำผู้น้อยเฮาเนาะเปิดจังไหนครับตัวนี้
20,000 28,000
28,000พี่น้องแต่ว่าพี่น้องสังเกตเบื้องหน้าควายตัวนี้นานี่คล้ายๆกับพอพันดังเนาะคล้ายกับพอดังเป็นสายลุเป็นควายมีเรามีก่ออัตลักษณ์ได้เลยสูงประมาณ137 138เกือบ140เลยพี่น้องเนาะหรือ140ได้บ่โดยประมาณเกือบได้พี่น้องเบื้องหน้าเบื้องเขาเบื้องเขาเพิ่นพี่น้องหน้าเขานี่เขาเอิ้นว่าหน้าเขากว้างหน้ากระบาลดีพี่น้องเนาะกระบาลดีเปิดไว้ให้ต่อรองเอาไปเป็นพอขอบพอค่ายพอพันได้ไหม พอคุ้มฝูงได้เลยพี่น้องเพิ่นว่าทายหางให้เบิ่งเพิ่นว่าเบิ่งพ่วงหางนำพี่น้องเนาะให้เบิ่งพ่วงหางนำเอา เพิ่นคอมเมนต์มาว่าให้เบิ่งหางให้นำแนวแต่เอาเบิ่งพี่น้องเนาะแต่ว่านี่คือต้นโตเพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองเด้ต่อรองได้เด้พี่น้องต่อรองได้เป็นผู้น้อย สาย พัฒนาลูกมีเรามีก่อเอาไปเป็นคุ้มฝูงก็ได้พี่น้องตัวนี้อ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นสะดวกบ่เบอร์โทรครับผม
โอ้ยเบอร์โทรบ่มีเด้อ
มาจากไสครับผม
มาจากคุณนี่เลย
ร้อยเอ็ดเนาะเพิ่นจะได้เพิ่นมีเบอร์โทรเป็นสายพอพันได้เลยพี่น้อง ใช่ก่อ
กลับไปเบิ่งน้องแกก็ได้กันบ่ได้ขาย
บ้านยังก่อ
ละเอียดละเอียด
ร้อยเอ็ดเนาะบ้านน้องแกตลาดร้อยเอ็ดเพิ่นว่าตลาดน้องแกชมพู่บุตรก็ได้เพิ่นว่าแต่ว่าสิได้ขายอยู่ดอกตัวนี้มันงามพี่น้องเนาะเอาไปหน้าต่อยอดเป็นพอขอกพอขายพอพันพ่อคุมฝูงได้เลยพี่น้องตัวนี้เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรอง ของเฮาเปิดจังไดของเฮา แม่สาวน้อยเฮาเท่าใด 16,000 16เพิ่นเปิดไว้เด้อพี่น้องของห้อยชาติเพิ่นห้อยนายสิจูงไปใส่ละห้อยนาย <laughs> ห้อยนายสิจูงไปขาย
อยากขายอยากขาย
16แม่นบ่
16,000
16อยาก16ให้ต่อรอง อยากเปิดไว้ให้ต่อรองของหอยนายเป็นแม่สาวหน่อยพี่น้องเนาะแม่สาวหน่อยสวยๆของเพิ่นเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดเป็นควายบ้านๆเฮาแข้งขาดีต้นโตดีพ่วงหางดีพี่น้องเนาะนั่นพ่วงหางเพิ่นเบิ่งเอาพี่น้องสูงอยู่ประมาณ125บวกลบน้อยนายเนาะเหลือตัวเดียวบ่ เหลือตัวเดียวเอาขออนุญาตเบอร์โทรหอยนายเลย
86
086
152
152
5262
5262สวยๆผู้ใดสนใจเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอด16ต่อรองได้เพิ่นว่าขอบคุณหลายๆหมานครับผม นี่คือบรรยากาศ ได้มาจากตัว อุ้ยตัวเดียวนี่ป้าได้ขายดีเสียนายเพิ่นอ่ะมาเบิ่งควายงามเพิ่นพี่น้องขออนุญาตครับผม ท้องบ่ฮือ โอ้บ่ท้องโอ้ควายมันแล้วเพิ่นว่าปาดสมัยใหญ่มันใหญ่อีหลีตัวพี่น้องเนาะเนื้อหนังจักเอามาแต่ใส่เพิ่นว่าอุ้ยเนื้ออีหลีพี่น้องเนาะเนื้อสายเนื้อเปิดไว้ เปิดไว้เปิดไว้เท่าไหร่
39
39โอ้นี่เวียดมากแล้ว เวียดมากระวังแต่เพิ่นหยิกตอนละ <laughs> เดี๋ยวเพิ่นสิหยิกเบิ่ง เนื้อคัก39ผมละว่าแม่น4ขวบเวียดเพิ่นสิเวียดเพิ่นให้เท่าไหร่
แล้วความอยู่เขาให้รอหน้าผมก่อน
เวียดให้เท่าไหร่แล้วเวียดสนใจได้พี่น้องเพราะว่าสายเอ้าพอแตะมากกลางคืนโอ
มาประจำมันตัวโลโกเนาะ
้ โอ้มากกลางคืนเพิ่นว่าโอเค
ขายยากไรมื้อนี่
เอ้า
ตัวละ15,000เท่านั้น
ผู้ลางคนคือจังว่าขายดีแต่เสียแต่
มันมาใหม่
พอแตะ โอ้บ่
มันเปิดใหม่
โอ้เปิดใหม่
มันก็ได้ลงสนกัน
โอ้ลงสนกันว่าเออในห้อยกับลงสนในห่างกับลงสน
มันเป็นเดือนใดเนาะ ไปพระคุณอยู่ดอกเอ็ดกสินอยู่
โอ้
มีแต่ตัวดีๆเลยนี่
<laughs> อันนี้เพิ่นกำลังต่อรองเอามาว่า
ครับ
พอแต่หมื่นเท่าไหร่ก่อน
ตัวละ10,000
11,500 11,500 คู่
23,000
23,000คู่นี่
ครับ
ผู้เบิดบ่
บ่แม่ทั้งครู
โอ้ยแม่ทั้งคู่บ่นี่
เบิดแต่แม่
โอ้เหลือแต่แม่
ครับผู้เบิดเดียว
ปาดแม่สาวหน่อยเด้พี่น้องตัวนี้
แม่สาวหน่อย
11,000 11,500
ขายเนื้อไปเลย
โอ้พี่น้อง งามเด้พี่น้องเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดได้เลย
ผมไปแต่บ่แพงจ้อย
บ่แพงเนาะอ้าวขออนุญาตพอแต่ไว้
086
086
257
257
8413
8413
คอยจะแตกค่อยหน่อยค่อยงามค่อยถือ
บ้านสะพือตะการพืชผลอุบลราชธานีพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาเบอร์นี้
แต่พื้นตะการอุบลราชธานี แม่เบอร์
ได้ทุกสาย
แต่พูด
ได้ควายถือน้ำ
ครับ
โอเคขอบคุณหลายๆมันครับผม
ขอบคุณครับ เจอกันผู้สอบเก็บนิด
เพิ่นกำลังต่อรองเพิ่นกำลังต่อรองตัวนี้พี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังต่อรอง <laughs> โอ้บักใหญ่35พี่น้องโอ้ เบิ่งพี่น้องเนาะ35,500เพิ่นกำลังต่อรองกัน
ครับ
อ่ะ ควายใหญ่ควายใหญ่เพิ่นย่านสี <laughs> อ่ะ เบิ่งการต่อรองพี่น้องเนาะมันมืดเลยพี่น้องเนาะผมก็มามืดๆต้องขอโทษขออภัยน้องพี่น้องเนาะ อ่ะ
บ่ได้หยังบ่ได้หยัง
ระวังระวังระวังพี่น้องระวังระวัง กำลังสิฉีดกำลังสิฉีดสิได้ฉีดวะ เพิ่นกำลังขาดกันอยู่300พี่น้องขาดกันอยู่300 บาท 35,300เพิ่นอยากได้แต่ว่าเวียดให้35,000ซื่อๆ โอ้ย เพิ่นใส่สีหยังมันคือบ่ออก <laughs> เออนั่นสีก็บ่ออก
สีหาอะไรมีแต่น้ำ สีบ่มียี่ห้อ
เออ <laughs> ตกลง35,300บ่
บ่ทันแล้วกันอยู่
โอ้ว่าแล้วกันอยู่
โอ้ย
<laughs>
เจ้าซื้อเจ้าได้อยู่นี่ ขายนี่ผมบ่ได้
แต่ว่าสีพอดีอีหลีเนาะ
มันน้ำหนักหลายครับเพราะลักษณะสิมันน้ำหนักเยอะ
แม่น
300เลยแต่ขาย
หลังกว้างดีมะพร้าวใหญ่
มันแน่น
แน่นสูงบ่หลายแต่ว่าต้นโตใหญ่
มันแน่น
โอเค
มันบ่คือกันเด้
โอเคอ่ะ นี่เพิ่นขายไปแล้วพี่น้อง35 300น่าจะได้อ่ะ สวัสดีครับ ได้มาจากตัวมื้อนี้เฮา
สามตัว
ฮะ ตัวโอ้บ่ตัวนี้เหลือเท่าไหร่นี่
หมื่นกว่าบาท
ฮะ
หมื่นกว่า
โอ้ย
ต่อกันสามเที่ยแล้วบ่ ได้
โอ้ยยังเถอะโอ้ยเพิ่นว่า เพิ่นหัวขวนอยู่นี่ มาตัวกันคักแต่เด้ ควายมัน30,000อันนั้นเพิ่นขาย35ตัวนั้นของเขามันทอกันเด้ <laughs> เอาบ่อ้วนมันโค้งเนาะมันโค้งแต่ว่าโตนี่บ่ต้องห่วงพี่น้อง โตซ้ำกันบ่ต้องห่วงถ้ามันโค้งเนื้อบ่หลายเวียดให้เท่าใดก่อนโอ้ย พี่น้อง ปาดเวียดให้16ว่าซั่น เบ้ยโตบ่น้อยเด้พี่น้องโตบักใหญ่ อ่ะเพิ่นอยากได้18แต่ว่าเวียดให้16แต่โพนมันก็บ่แห้งแล้วตัวเอานี้บ่เบิดแล้วตัวพี่น้อง <laughs> โอ้ควายทองพร้อมพี่เอาไปกินน้องนะพี่น้องเอาไปรุ่นเอาพี่น้องควายทองตัวนี้18นี่ เฮ้ รุ่นแล้วตัวผู้พร้อมเบิ่งอย่างมันเอาพ่ออูดมันบ่พ่ออูด มันบ่โอ้พ่อได้เล่มเพิ่นว่าโอ้ไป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 อ่ะ อ่ะ อ่ะเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่มาขออนุญาต
ตัวโทษนำ
พ่ออูดบ่เอาพ่ออูดขออนุญาต 094 038 6243พออูดจากสายมูลคนดังเพิ่นว่าอันห้อยเติงเข้าไปใส่ล่ะ
ไปเจ้งเงินเสาครับ
โอ้หมื่นเศร้าว่ะนึกว่ามาบ่ได้แล้ว <laughs> โอเคเอามันมาเด้อขอบคุณพระพุทธขอบคุณหลายๆครับผม มาเบิ่งพยาบาล ผู้ใหญ่บ้านคือบ่ขาย <laughs> บ่ได้ขาย ผู้ใหญ่บ้านบ่ทันได้ขายว่าซั่น แม่ตัวนี้ เฮ้อ โอ้ผู้อีหลี ผู้บ้านๆเนาะโอ้ยตัวผู้คือมันตันแท้เนาะตันครับเนื้อดีครับพี่น้องตัวนี้ควายเนื้อดีควายผู้เพิ่นเขาอยากได้เท่าไหร่ผู้ใหญ่บ้าน34เพิ่นอยากได้เวียดให้รอด3บ่ <laughs> รอด3ว่าซั่นเวียดให้รอด3มันมืดล่ะอันมื้อเช้า จึงได้ขายเพิ่นว่าเอาแต่ว่าบ่แน่เด้มันควายผู้ควายตันเวียดมาก34ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นอยากได้อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรผู้ใหญ่บ้านไว้087 875
2166
2166ผู้ใหญ่บ้านเบิ่งบ่ปานใดดอกพี่น้องเนาะ34มันมืดแล้วพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยเอามันมาเด้อผู้ใหญ่บ้านเด้อ34เพิ่นอยากได้ อ้าว ซองเบิ่งซื่อๆคือบอกต่อนอนเนาะ <laughs> เวียดกำลังมาหาซื้อพี่น้องเนาะแต่ว่ามืดแห้งพี่น้อง มืดแห้งต้องขอโทษขออภัยมื้อเช้า ผมสิแก้ตัวใหม่เนาะพี่น้องเนาะมื้อเช้าแก้ตัวกันใหม่ในบรรยากาศ แจ้งๆเนาะพี่น้องเนาะมื้อเช้าจะมาเปิดราคาควายพี่น้องรับชมกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าถ่ายไปมันก็คือสิบ่เกิดประโยชน์กับพ่อพี่น้องปานใดเพราะว่ามันมืดเนาะพี่น้องเนาะมันบ่เห็นรายละเอียดเนาะพี่น้องเนาะก็ได้แต่ชมบรรยากาศไปเนาะพี่น้องเนาะได้แต่ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือบรรยากาศยามแลงที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรมีการซื้อขายกันตลอดอยู่พี่น้องแต่ว่าผมบ่สามารถสิถ่ายทำให้พี่น้องได้รับชมได้มันมืด ในหอยเพิ่นก็ไต่ไฟซื้อขายกันนะพี่น้องเนาะไต่ไฟซื้อขายกัน <laughs> สองอย่างสองอย่างขาย เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะผมถ่ายทำบรรยากาศให้พี่น้องรับชมเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าคือสิบ่สามารถ ไปถ่ายรายละเอียดให้พี่น้องได้รับชมกันได้เนาะพี่น้องเพราะว่า มันบ่ฮู้มันบ่แจ้ง เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศ การซื้อการขายเนาะพี่น้องเนาะ มองนี่แจ้งจักหน่อยพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่ฮู้เพิ่นสิสะดวกบ่ แจ้งจักหน่อยอยู่บ่อนนี้เนาะพี่น้องเนาะแจ้งจักหน่อยเพิ่นอยู่ใกล้ไฟเพิ่นกำลังมาเบิ่งควายแม่ลูก เวียดก็มักแม่ลูกกัน โค้งเขาก็ซื้อเลยพี่น้องเวียดนี่โค้งก็ซื้อแต่ว่าซื้อเขาถือพี่น้องเนาะตัวของโค้งก็ซื้ออยู่แต่ว่าให้ราคาถือ เขาบ่ให้แพงเขาก็ให้ถือ โครงก็ได้ ก็เอามาขายเบิ่งอ้าว มื้อนี้ห้อยปู อ้าว <laughs>
อย่าเว้าอย่าเว้า
บ่ขายได้ก็หาผมบ่ขาย
พ่อจอยเหลือจากตัว
พ่อจอยเหลือมัดบ่ได้ขายเลยไอ้แม่นให้
โอ้สวัสดีอาจารย์สวัสดี
พ่อโยชน์สวัสดีครับพ่อโยชน์ก็ปั่นห้อยปูมาต่อพ่อจอย
สองหัดเนาะบ่เห็นหน้ากันเนาะ
แม่นครับผมสองหนาดเลย
ก็เห็นต้องเห็นอยู่บ่แบบบ่แบบอยู่
บ่ไปอยู่ไปอยู่เลยผมไปอยู่ครับผม อันนี้พ่อจอยอยากได้เท่าไหร่ตัวนี้ หมื่น หมื่นก็500โอ้ห้อยปูให้10,000
บ่ได้ให้เก้าหา
โอ้ยครับ โอ้ห้อยปูให้95แม่นแม่สาวหน่อยบ่พ่อจอย แม่สาวหน่อยหมื่นก็500
ข้างให้พวก
โคมนั่นเท่าไหร่โคมนั่นเท่าไหร่ เฮ้ยสองตัวน่ะ โอ้ยลูกแม่หรือลูกผู้โอ้ยลูกแม่อยู่ต่างหากพี่น้องเป็นควายแม่ลูกของพ่อจอยเพิ่นแม่ลูกลูกตัวแม่15,000ตัวนี้หมื่นกับ500คือกันเพิ่นอยากได้เด้เพิ่นอยากได้ซื่อๆอ่ะ ตอนนี้ อาจจะเป็นกรรมสิทธิ์ของหอยปูไปแล้วล่ะ <laughs> เพราะว่าถือบ่ว่าง <laughs> ถือบ่ว่างเลย
เก้าหานั่น
เออ อัน
สู้กันบ่ได้หรอ เจ้าสู้เขาบ่ได้เจ้าสู้บ่ได้หรอก เจ้าอะไร มันบ่หลุดดอกเจ้า โอ้
บ่หลุดหมื่นน่ะบ่หลุดหมื่น
แม่
จังได๋ก็บ่หลุดหมื่นว่าซั่นห้อยปูพิจารณาเบิ่งกันน่ะเพิ่นบ่หลุดหมื่นว่าซั่นเพิ่นบ่หลุดหมื่นว่าซั่น
มันสิหลุดอยู่ดอกเจ้าใจอ่อนดอก เจ้าใจอ่อนดอก
เพิ่นอยู่บ่ไกลเด้ห้อยปูเพิ่นเอาเมื่อใดเด้ <laughs> นี่บ้านเพิ่นอยู่ไกลๆนี่เด้พ่อจอยเฮา
เจ้าขึ้นรถให้เพิ่นได้เขาเพิ่นบ่หลุดมื้อนี่
ฮะ
เจ้าขึ้นรถให้เพิ่น
โอ้ อ๋อสิเอารถขึ้นรถซอยเพิ่นอยู่โอ้
ถ้าหลุด
สามตัวนี่บ่พ่อจอย
คู่นึงเขาจะจุ่มไป
โอ้คู่หนึงจุ่มไปแล้ว งัวอยู่บ้านกำลังขุนใส่พ่อจอยอยู่เด้งัวอยู่บ้าน <laughs> กำลังขุนใส่พ่อจอยอยู่เดี๋ยวสิเอิ้นพ่อจอยไปเอา <laughs> งัวอยู่บ้านเอ้ามันหมานเด้อพ่อจอยเด้อมีการต่อรองให้เพิ่นต่อรองกันซะก่อนเอาขอเบอร์โทรเพิ่นไว้แหน่ถ้ามีผู้สนใจโทรหาพ่อจอย
ที่ไร
084 084
084 834
834
5305
5305เด้อพี่น้องผู้ใดอยากขายงัวอยู่คอกอยู่ฟาร์มอยากขายควายอยู่คอกอยู่ฟาร์มโทรมาเบอร์นี้ได้หาพ่อจอยได้เพิ่นสิไปเบิ่งอยู่คอกอยู่ฟาร์มให้ราคายุติธรรมเนาะพ่อจอยเนาะอ่ะมันมาเด้อขอบคุณหลายๆเสียเมื่ออยู่สบพ่อจอย
นั่นหมอไฟแล้วบางน้อยน่ะเฮียอยู่ได้
เฮ้ยพ่อจอยสิเมื่ออยู่สบเอามันซะเป็นหยัง
มันตีคำไปเอา
ไม่บ่
เออ
อ่ะเพิ่นเสียเมื่ออยู่ว่าซั่น
88
อ่ะย่างต่อย่างต่อพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย อ่ะ เอาประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะมัน มืดเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามชมบ้านสมหวังชาแนลเฮาผู้ที่เข้ามา ให้กำลังใจมาแชร์ให้บ้านสมหวังชาแนลเฮาเนาะพี่น้องเนาะมันบ่สามารถสิเบิ่งได้ก็ต้องเอาไว้ประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องมื้ออื่นเช้าเนาะพี่น้องเนาะมื้อเช้าแจ้งหูแจ้งตาผมสิมาถ่ายทำมาเปิดราคาให้พี่น้องรับชมกันดีๆเนาะพี่น้องเนาะอ่ะฝากไว้มื้อเช้าก็แล้วกันอ้าวสำหรับมื้อนี้ขออนุญาตปิดการไลฟ์สดไว้เพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันครับแฟนเพจบ้านสว่างชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสวัสดีครับ